สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize Cooking ห่างหายจากการทำอาหารไปซะนานเลย แล้ววันนี้ผมกลับมาพร้อมกับเมนูง่ายๆ ที่ไม่ว่าใครก็ทำได้ครับ มันก็คือเรนจิเดะซึคุรุทามังโกโดฟุหรือเต้าหู้ไข่ที่ทำด้วยไมโครเวฟ แต่ว่ารสชาติจะออกมาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ เครื่องปรุงมีแค่สองอย่างเท่านั้นเอง ก็คือไข่ไก่ แล้วก็เมนซุยุครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นตอกไข่ไก่สองฟอง ลงไปในถ้วยเตรียมเอาไว้ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เวลาคนก็พยายามอย่าให้มีฟองมากเกินไปนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะเน้นความเนียนเป็นหลักนะฮะ จากนั้นก็มาทำตัวเมนซุยุกัน เมนซุยุโดยหลักการแล้วก็คือ น้ำซอสที่ไว้กินกับบะหมี่เย็นครับ เบสตัวเดียวกับน้ำจิ้มเทมปุระ ถ้าผสมน้ำเยอะขึ้นหน่อยให้เจือจาง ก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มเทมปุระครับ วิธีการทำก็จำได้ง่ายๆเลยครับ ใช้หลักการ สอง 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 เข้ากับปีคศเลยนะครับ โชยุ สอง ช้อนชา เหล้ามิริน สอง ช้อนชา เหล้าสาเก สอง ช้อนชา และสุดท้าย ผงน้ำซุปปลาคัตสึโอบุชิ ประมาณครึ่งช้อนชากว่าๆครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็เข้าไมโครเวฟประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหยออกและทำปฏิกิริยากับน้ำซอส ได้เป็นกลิ่นหัวเชื้อเมนซุยุหอมๆออกมาครับ หัวเชื้ออันนี้ผสมน้ำลงไปได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับเมนซุยุ ก็ผสมให้มีรสชาติอ่อนประมาณน้ำราดปลานึ่งซีอิ๊วนั่นแหละครับ โดยประมาณ หรือจะเค็มกว่าซุปมิโซะเล็กน้อยก็ได้ครับ บางคนเนี่ยเขาจะผสมน้ำก่อนแล้วก็ปรุงให้ได้ที่ แล้วค่อยเอาเข้าไมโครเวฟนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเมนซุยุส่วนใหญ่แล้วเป็นของที่ใช้กินเย็น ผมก็เลยจะเวฟหัวเชื้อก่อน แล้วค่อยเอามาใส่น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้อง จะทำให้พร้อมใช้ได้เร็วแล้วก็ง่ายกว่าครับ ใช้เมนซุยุประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร หรือประมาณซุปมิโซะถ้วยโตสักถ้วยหนึ่งนะครับ ผสมลงไปในไข่ ถ้าหากว่าใครเวฟพร้อมน้ำร้อนเนี่ย ก็รอให้เย็นตัวลงก่อนนะครับ จากนั้นก็ผสมน้ำซุปให้เป็นเนื้อเดียวกับไข่ ถ้าใครมีตะแกรงร่อนจะเอามาใช้ด้วยก็ได้นะครับ ไข่จะได้เนียนๆ แต่ของผมเนี่ยมันไม่มีก้อนขาวๆเป็นดุนๆให้ลำบากใจอยู่แล้ว ครั้งนี้ผมก็เลยจะไม่ใช้ตะแกรงครับ ผมจะแบ่งเป็นถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่นะครับ ถ้วยเล็กผมใช้ประมาณสองทัพพีตักน้ำแกง เอาล่ะ ทีนี้ตอนสำคัญก็อยู่ที่วิธีการเข้าเวฟครับ ก่อนอื่นใช้ สามสิบ วินาทีนะครับ สามสิบ วินาทีผ่านไปจะเห็นว่าขอบๆมันเริ่มสุกแล้ว ใช้ช้อนคนให้เข้ากับส่วนที่ยังเป็นน้ำ แล้วก็เข้าเวฟอีก ยี่สิบ วินาทีครับ หลังจาก ยี่สิบ วินาทีผ่านไปจะเห็นว่ามันสุกเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ คนให้เข้ากับส่วนที่เป็นน้ำอีกรอบนึง แล้วก็เข้าไมโครเวฟต่ออีก สิบห้า วินาที เท่านี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ พอมันเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ก็ไม่ต้องคนแล้วนะครับ เราจะเวฟให้มันแห้งลงอีกประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ผมจะช่วยมันหน่อยในการตักน้ำตรงกลาง ราดรอบๆ แล้วก็เข้าเวฟอีก สิบห้า วินาที เป็นอันจบครับ เท่านี้ตัวเมนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาช้อนแซะๆหน่อยไม่ให้ติดขอบชามนะครับ จริงๆแล้วทานทั้งร้อนๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วละครับ แต่ว่าเมนูนี้เนี่ย กลิ่นของน้ำสต๊อกจะเข้มข้นขึ้นเวลาที่มันเย็น ก็เลยแนะนำว่าให้แช่เย็นเจี๊ยบๆกินจะอร่อยกว่านะครับ ผมจะแช่ช่องธรรมดาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ว่าหากใครชอบเย็นมากๆเนี่ยจะแช่ช่องฟรีซเลยก็ได้ครับ แต่ก็กะเวลาเอานะครับ อย่าให้มันแข็งตัวจะไม่อร่อยเอา ระหว่างที่รอให้ไข่เย็น ผมก็จะซอยต้นหอม แล้วก็ขูดขิงเอาไว้รอครับ เอาละได้แล้วครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ตัวไข่ก็เย็นดีแล้ว เราก็จะคว่ำลงในจานเสิร์ฟเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ น่ากินไหม พอได้แล้วเราก็จะโรยต้นหอมลงไปเล็กน้อย แล้วก็ขิงขูด แล้วก็ราดเมนซูยุเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ ถ้าหากว่าเมนซูยุของใครใช้หมดแล้ว ก็ทำเพิ่มได้เลยนะครับ สูตรเดียวกับตอนต้นเลย แล้วก็แนะนำให้เป็นเมนซูยุแช่เย็นๆด้วยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ レンジで作る卵豆腐หรือไข่ไก่เย็นเจี๊ยบสไตล์ญี่ปุ่น จริงๆแล้วภาษาญี่ปุ่นที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อหรอกนะครับ แต่ว่าสูตรต้นฉบับเนี่ยเขาเขียนชื่อกำกับมาอย่างนี้ เป็นเมนูที่ค่อนข้างจะสมัยใหม่ทีเดียวครับ ก็เลยยังไม่มีชื่อเรียก โดยเมนูนี้ผมได้มาจากช่อง Koh Kentetsu Kitchen ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูแบบ original และฟังภาษาญี่ปุ่นเข้าใจ ก็ติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ ด้วยความที่ทำด้วยไมโครเวฟ มันก็จะทำง่ายๆ แค่มีเครื่องปรุงใครๆก็ทำได้แล้วล่ะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ กินตอนเย็นเจี๊ยบๆกลิ่นหอมๆ อร่อยมากเลยนะครับ ใครมีเครื่องปรุงก็ลองทำเล่นกันดูนะครับ อร่อยเลย จะทำไว้กินเล่นๆ หรือว่ากินเป็นเครื่องเคียงกับข้าวก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกัน และนี่แหละครับ เมนูไข่เย็นๆสไตล์ญี่ปุ่นที่ผมนำมาฝากในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ